สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
เจอนักรบแห่งเมืองซามูไร
วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในแอปไทเชสดูเอลอีกเช่นเคยนะครับ เป็นแอปที่เราชื่นชอบกันนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็เล่นเป็นเกม 5 นาที วันนี้ก็จับคู่มาเจอกับคุณยามากุซ่า โอ้โห นักรบแห่งเมืองซามูไรตามชื่อเรื่องนะครับ วันนี้ช่างยันก็มากับสไตล์มายงขวาแล้วก็โดนแทงสูงเข้าไปอีกแล้ว โอ้โห แก้เบียร์สูงกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ FC นะครับ การแก้เบียร์สูงวันนี้ก็ขอโยกมาก่อน แล้วก็ขึ้นโคน ขึ้นโคนแล้วก็แทงเบี้ยตัวนี้ เคยเจอกันบ้างไหมวันนี้เรายังไม่ได้ขายเม็ดนะครับ เราเสริมตรงนี้ก่อน ต้องดูนะว่าคู่ต่อสู้เขาจะทำแบบไหนเขาจะกินตัดแบบไหน โอ้โห แบบนี้เขาแทงสวนมาแบบนี้ เอาอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ กินกุ๊กเข้าไป โอ้ แทงให้กินฟรี แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ <laughs> นะเพื่อนๆนะ โอ้คู่ต่อสู้เดินอะไรเนี่ย ผมไม่เข้าใจนะครับ เดินเบี้ยมาให้กินฟรี เอ้าแต่นี้เขากินตัดเราก็กินก็เข้าไปเอาโกกินเข้าไปไม่ใช่ว่าได้กินเบี้ยตัวเดียวแล้วจะชนะเลยนะครับ จังหวะนี้ก็แทงสวนเข้ามาเราก็ไม่กินเราก็แทงเม็ดเข้าไป เขากินตัดมาเราก็เอาเรือกินกวบเข้าไป เอาเขากินแล้วอีกแล้วอะไรดี เอามาหรือเบี้ยดี เอาเบี้ยกินกวบไปก่อนแล้วกัน เสริมทับหน้าเข้าไป จังหวะนี้เขาใช้เรือเข้ามาก็เอาขุนไปผูกนะครับนะ ขุนไปผูกไว้ก่อนคู่ต่อสู้ก็ยังไม่เป็นรองมากนะครับนะ แค่เบี้ยตัวเดียวนะครับ โอ้โห เราก็เล่นไปหลายเกมนะครับ เบี้ยตัวเดียวนี่ก็นะฮะก็ยังไม่ถึงกับระดับแต้มเซียนมากนะครับ ไม่เป็นรองเยอะมากนะครับ เพราะว่าเกมไวอะไรก็เกิดขึ้นได้ จังหวะนี้ก็กินตัดกุ๊กเข้าไป เขากินมาแล้วก็เอาม้ากินพ่องเข้าไป คู่ต่อสู้เอาขุนขึ้นมาลุยม้า แบบนี้ก็เอาโคนยัดผูกม้าเข้าไปอีก เอา โอ้โหเดินลำบากนะครับขุนเดินยาก เอาโคนมาบังอีกแล้วเอาโคนมาบังตัวเองอีก ทำยังไงดีเนี่ย แต้มนี้ก็เอาโคนยัดผ่องเข้าไป เขากินแล้วก็กิน ผ่องเข้าไปอีกโอ้โหเอามันไว้ก่อนนะครับเอาโอ้เขามีม้ามากินด้วยเอาเราเอาม้ากินไม่ได้เราเอาม้ากินไม่ได้ แต้มนี้ ม้าเขาตีลุกได้ไหมเอาม้ากินเบี้ยกว่าไปก่อนเอากินเบี้ยเป็นพานๆก่อนนะ ไม่งั้นจะเป็นรองเยอะจัดนะครับจังหวะนี้ก็เอาม้ามาตีผ่องเราตีผ่องก็เอา ขุนไปกินม้าเลย จับกินสองจับกินสองผูกไหมเขาผูกไหม จะผูกหรือเปล่าอ้อมีม้ามาผูก มีม้ามาผูกจังหวะนี้ โอ้เราจะโจมตีเขายังไง มีตัวไหน ที่ยัง ไม่ได้เล่นนะครับ ก็ดูแล้ว เอาม้ากลับมาก่อนเอาม้าผ่องเข้าไปก่อนเอา ขุนมารแต้มนี้โอ้โห เอาเรือไปกดดีไหมกด เอาเรือไปกดก็ไม่ใช่ที่นะผมว่ายังไม่ดียังไม่ดีแต้มนี้ เอา โขนกลับมารับก่อนดีกว่านะ กลับมารับนะมาผูกม้าไว้ก่อน เอามาผูกม้าไว้ก่อนนะครับเพราะว่า เห็นจังหวะเขามีม้าสองตัวมาย่ำโอ้ เขาก็เอาเบี้ยมาผูกม้านะครับเพื่อให้ม้ายืนทรงสวยงาม แต่นี้จังหวะนี้ เราก็ต้องพยายามโจมตีเขาต่อไป ดูแล้วเรือลำนี้ไม่ได้ใช้เอาเรือออกมา เอาเรือออกมาเลยนะครับนะมาไว้ตรงกลาง เล่นกันตรง center นี่แหละ จังหวะนี้คู่ต่อสู้จะเดินอะไรดี เอา เดินโคนมายัดม้าโอ้ ม้าเราอยู่ไม่ได้ ม้าเราอยู่ไม่ได้แต้มนี้เราเอาเบี้ยตีลุกเข้าไปก่อนเขาเรียกผ่องเข้าไปทีหนึ่ง <laughs> ผ่องเข้าไปก่อนอ้าวหลบอ้าวหลบแต้มนี้เอ๊ะ เราจะทำอย่างไรดีจะตีลุกหรือต่อมาดีกว่าต่อมาออกไปก่อน จะได้เอาม้าอีกตัวมาใช้ เขากินไม่กินโอ้ กินก็วุ่นวายกันไม่หมดนะครับเพื่อนๆนะ เขากินเขากินเราก็เอาเรือกินกวบเข้าไปกดขุน ขุนอยู่ไม่ได้อีกแล้วนะครับนะขุนอยู่ไม่ได้ ขุนต้อง ถอยลงไป เมื่อขุนถอยลงไปเรา แต้มนี้เราอยากจะกินม้านะครับเพื่อนๆนะ ผมก็อยากจะกินม้า ก็เลย วัดนะวัดใจวัดใจ ขายโคนดีกว่าขายโคนเพื่อจะกินม้า นะในใจคิดแบบนั้นนะครับ แต่นี้ก็ดูแล้วอยากกินม้าเขาเอาโคนยัด ขึ้นไป เอาเขากิน โอ้ แบบนี้เรามีเรือกินลุกได้โอ้โห เมื่อกี้เราก็ตีลุกกินม้าก็ได้ไม่เอาเอาต่อเนื่องนะครับเอาเรือกินโคนลุกควบเข้าไปแบบเอาต่อเนื่องต่อเนื่อง อ้าวหลบมาแบบนี้เอา เรือตีลุกเข้าไปกินม้าอ้าว หนีไม่ทันโอ้หนีไม่ได้หนีไม่ได้เอาแล้วหนีมาแบบนี้ก็เอาเรือลุกอีกทีหนึ่งโอ้โห ขุนมาแบบนี้โอ้โหอยู่ตรง center พอดี เอาม้า ก็ได้นะครับหรือเรือก็ได้เอาม้าดีกว่าครับม้าสวยงามแต้มนี้ก็เอาม้า ตี รุกเข้าไป จนสวยงาม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามกันเยอะๆนะครับวันนี้ก็มีมาให้ FC ได้รับชมกัน1เกมนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนะคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับท้ายคลิปวันนี้ช่างยันขอตัวลาไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย